ไหนเอากล่องมาสินี่ดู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 นี่นี่ นี่ต่อเหมือนนี้นี่ต่อเหมือนนี้นี่ ต่อให้เหมือนอย่างนี้ต่อเหมือนอย่างนี้ นี่ต่ออ่ะดูสิ เห็นยังเห็นยังเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ก็ต่อให้เหมือนกันแล้วแล้วหนูจะเอาอะไรต่อก่อนล่ะ หนูจะเอาอะไรต่อก่อน อนุอะไรต่อก่อนดี ไหนเอาตัวไหนต่อก่อน อ้าว ไหนหนูจะเอาอะไรต่อก่อนโอ้ย ของเล่นเต็มเลยอ่ะของเล่นเต็มเลย ของเล่นเต็มเลยน่ะทำไงดี อืม อ่ะหนูจะมาต่อยังไงก็หนูเอาออกเองอ่ะฮะ มาแล้วมาแล้ว หนูเอาออกเองแล้วจะให้ลุงช่วยต่อยังไงเนี่ยเออ ไหนดูดูตัวอย่างดูตัวอย่าง อ่าดูตัวอย่างสิ นั่นแหละดูตัวอย่างนะเขาต่อยังไงดูซินั่นน่ะ เออมีกี่ตัวมีกี่ตัวเขาต่อยังไง อ่า นั่นแหละนั่นแหละเออมีกี่ตัวล่ะ มีกี่ตัว ให้บอกลุงที่มีกี่ตัวเขาต่อยังไง ฮะเขาต่อยังไงอ้าวนี่